หลังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้มีการออกประกาศเตือนให้เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมพื้นที่อาจจะมีผลกระทบในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีจากร่องความกดอากาศต่ำและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำรอการระบายได้ในช่วงนี้ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจากผลกระทบของพายุไต้ฝุ่นเตี้ยนหมู่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้พื้นที่อำเภอเขาคิชฌกูฏพื้นที่อำเภอมะขามและอำเภอเมืองจันทบุรีมีฝนตกต่อเนื่องจนถึงตกหนักมากในบางพื้นที่มีปริมาณน้ำสีขุ่นแดงไหลลงสู่แม่น้ำจันทบุรีและคลองภักดีรำไพเป็นจำนวนมากทำให้ทางชลประทานจังหวัดจันทบุรีได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและได้มีการเปิดประตูระบายน้ำทุกบานเพื่อแบ่งน้ำจากจังหวัดจันทบุรีไหลสู่ทะเลบ้านหนองบัวในอัตรา สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมจัดเจ้าหน้าที่สำรวจปริมาณน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้านนางสาววิภายินดีนายช่างชลประทานที่รับผิดชอบคลองภักดีรำไพกล่าวว่าช่วงนี้ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำในทุกด้านเพื่อรองรับน้ำจากพื้นที่ตอนบนและได้เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูงจะทำการปิดประตูระบายน้ำเพื่อใช้เครื่องสูบน้ำออกจากคลองภักดีรำไพให้เร็วที่สุดโดยคาดว่าจะรองรับปริมาณน้ำไหลลงมาเป็นจำนวนมากซึ่งจะไม่เกิดผลกระทบในพื้นที่เศรษฐกิจในใจกลางเมืองจันทบุรีอย่างแน่นอน